เป้าหมาย 10 เป้าหมายที่เราเขียนเอาไว้เราอาจจะไม่สามารถทำพร้อมกันได้ทั้งหมด 10 เป้าหมาย แต่ถ้าในปีนี้เราสามารถทำได้สัก1เป้าหมาย 2 เป้าหมายเนี่ยสุดท้ายผมคิดว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้ปีต่อๆไปเนี่ยเราสามารถทำตามเป้าหมายแบบที่ตั้งใจไว้ได้ครับ ปีใหม่ทั้งทีตั้งเป้าหมายยังไงให้ทำได้จริง ช่วงปีใหม่แบบนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีไฟในการลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ มีไฟในการลุกขึ้นมาจัดระบบจัดระเบียบชีวิตของตัวเองใหม่เนาะรวมถึงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีการตั้ง New Year Resolution ตั้งเป้าหมายต่างๆพร้อมรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ ซึ่งไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นอะไรครับตั้งแต่อยากจะออกกำลังกายมากขึ้น อยากจะมีสุขภาพดีขึ้น อยากจะเก็บเงินเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีทั้งนั้นผมเชื่อแบบนั้นเนาะแต่ปัญหามาอยู่ที่ว่าพอเราเริ่มผ่านปีใหม่กันไปแล้วเนี่ย1เดือน2เดือน3เดือนกลับกลายเป็นว่าไฟในการอยากทำตามเป้าหมายเนี่ยมันเริ่มเบาลงมันเริ่มมอดลงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายๆคนที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ล้มพับเป้าหมายนั้นไปเป้าหมายของเราเนี่ยก็เลยไม่สำเร็จเลยสักทีใน EP นี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันครับว่าถ้าในปี 2025 นี้เรามีเป้าหมายที่เราอยากจะทำอยู่เนาะเราจะทำยังไงให้เป้าหมายของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จจริงๆซึ่งเทคนิคที่ผมจะเอามาฝากวันนี้คืออะไรไปฟังใน EP นี้พร้อมๆกันครับ ซึ่งสำหรับเทคนิคที่ผมเอามาฝากทุกคนในวันนี้ครับก็คือการตั้งเป้าหมายตามหลักการของ SMART ครับเริ่มจาก S ตัวแรกก่อนเลยก็คือ Specific หรือการตั้งเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงครับหลายๆครั้งเวลาที่เราตั้งเป้าหมายเนาะคือเราอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีเราอยากที่จะออกกำลังกายเยอะๆเราอยากที่จะเก็บเงินเยอะๆแต่พอเป้าหมายของเราไม่ชัดนะครับกลับกลายเป็นว่าพอเราไปทำเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเราลองตั้งเป้าหมายให้มันเจาะจงนิดนึงอย่างเช่นคุณอยากจะออกกำลังกายเยอะขึ้นถูกไหมคุณอยากจะออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะอะไรสมมติผมบอกว่าผมอยากจะออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะผมอยากลดน้ำหนักโอเคแบบนี้คือเป้าหมายที่มันเจาะจงในแบบของผมและหรืออีกแบบนึงนะครับสมมุติเป็นเรื่องเงินเนาะนะครับผมอยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆจะเก็บเงินเยอะๆตรงนี้ไปทำอะไรบางคนอาจจะอยากไปดาวบ้านบางคนอาจจะอยากเก็บส่งลูกเรียนเนาะนะครับลองเฉพาะเจาะจงในเรื่องของเป้าหมายตรงนี้เข้าไปซึ่งตรงนี้ผมแนะนำเพิ่มนิดนึงครับว่าเวลาที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายเนาะผมอยากให้คุณเนี่ยเขียนมันออกมาให้ชัดครับจะเขียนใส่สมุดเขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่ Excel ก็ได้ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการที่ช่วยคอมเมนต์ครับว่าเราเนี่ยอยากจะทำตามเป้าหมายนี้จริงๆเราไม่ได้คิดขึ้นมาแบบลอยๆรวมถึงนะครับถ้าใครมีเป้าหมายที่อยากจะทำหลายเป้าหมายในปีหน้าเนาะลองเขียนลำดับความสำคัญของเขาหน่อยนะครับว่าเป้าหมายไหนสำคัญกว่ากันซึ่งสมมุติถ้ามันเป็นเรื่องของเป้าหมายการเงินเนี่ยนะครับจริงๆถ้าเรามีหลายเป้าหมายเนี่ยสุดท้ายแล้วพอเราไปดูครบทุกข้อแล้วเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องเลือกครับว่าในปีนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำตามเป้าหมายไหนก่อน ซึ่งสุดท้ายนะครับเป้าหมาย 10 เป้าหมายที่เราเขียนเอาไว้เราอาจจะไม่สามารถทำพร้อมกันได้ทั้งหมด 10 เป้าหมาย แต่ถ้าในปีนี้เราสามารถทำได้สัก1เป้าหมาย 2 เป้าหมายเนี่ยสุดท้ายผมคิดว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้ปีต่อๆไปเนี่ยเราสามารถทำตามเป้าหมายแบบที่ตั้งใจไว้ได้ครับ ดังนั้นข้อแรกลองตั้งเป้าหมายให้มันเฉพาะเจาะจงเพิ่มมากขึ้น ข้อถัดมาข้อที่2ครับตัว M เนาะนะครับ measurable นะหรือว่าการตั้งเป้าหมายแบบวัดผลได้ สมมุติผมบอกว่าผมอยากจะลดน้ำหนักเนาะอยากลดเท่าไหร่ล่ะนะครับ5โล10 โลนะครับลองกรอกตัวเลขที่มันสามารถวัดผลได้ หรือถ้ามันเป็นเรื่องเงินนะครับอยากเก็บเงิน เก็บเท่าไหร่ล่ะ 100,000 บาทแรก 50,000 บาทแรก หรือบางคนอาจจะ 1 ล้านบาทแรกเลยก็ได้เนาะตรงนี้นะครับลองกรอกตัวเลขให้มันชัดเจนครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะสามารถช่วยให้เราวัดผลได้ว่าณปัจจุบันนี้สมมติเนาะมันผ่านปีใหม่ไปแล้ว3 เดือน 5 เดือน ตอนนี้เราอยู่จุดไหนแล้วเป้าหมายของเราคืบหน้าไปตรงไหนแล้ว ผมคิดว่ามันช่วยให้เราเนี่ยสามารถมอนิเตอร์เป้าหมายของเราได้ สุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าถึงปลายปีแล้วเป้าหมายของเราอาจจะไม่สำเร็จ แต่ผมคิดว่ามันจะเป็น small win เล็กๆครับที่บอกว่าเราเนี่ยนะครับก็มีความคืบหน้านะในการทำตามเป้าหมายตรงนี้ ไม่เป็นไรปีหน้าค่อยเริ่มใหม่กับเป้าหมายนี้ก็ได้ ดังนั้นนะครับลองกรอกตัวเลขให้มันชัดเจนดูครับว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณต้องการอะไรจริง ๆ ต้องการเท่าไหร่ และข้อถัดมาตัว A ครับคือ achieve นะฮะก็คือเป้าหมายนี้ทำจริงได้และที่สำคัญนะครับควรจะต้องรู้กระบวนการในการทำตามเป้าหมายนี้ด้วย อย่างเช่นสมมตินะครับปีนี้ผมอยากจะเก็บเงินดาวน์บ้านเนาะอยู่ที่ 240,000 บาทนั่นหมายความว่าต่อเดือนเนี่ยผมจะต้องเก็บเงินเดือนละ 20,000 บาทนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราทำได้นะครับคุณอาจจะต้องไปดูในเรื่องของตัวบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณเนาะรายได้หักค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสามารถทำได้ไหม ซึ่งเวลาที่เราไปดูแบบนี้ครับผมสมมตินะเราสามารถเก็บได้จริงๆ อยู่ที่ประมาณ 15,000 มันยังมีส่วนต่างอยู่นะครับ ตรงนี้คุณจะทำงานเสริมเพิ่มไหมหรือจะไปลดค่าใช้จ่ายตรงไหนไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยสำเร็จเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนาะเวลาที่เราตั้งเป้าหมายไปแล้ว เราอยากเก็บเงินให้ได้เท่านั้นเท่านี้ แต่พอเราไม่รู้กระบวนการนะครับว่าเราจะทำยังไงสุดท้ายตรงนี้แหละ เป็นสาเหตุหนึ่งสำคัญเลยที่ผมคิดว่าทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยล้มพับเป้าหมายของตัวเองไป ดังนั้นนะครับในการทำตามเป้าหมายตรงนี้ คุณจำเป็นจะต้องรู้กระบวนการเนาะว่าคุณจะต้องทำยังไงทำอะไร และเป้าหมายนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จจริงๆไหมครับ และข้อถัดมาตัว R หรือว่า realistic ครับสำหรับข้อนี้เนาะเป็นการ recheck ครับผมว่าเป้าหมายของคุณตรงนี้เนี่ยมัน realistic มันสมเหตุสมผลจริงๆไหม ซึ่งข้อนี้เนี่ยจริงๆมันจะสอดคล้องกับตัว A ครับก็คืออย่างเช่นตัว A เนี่ยคุณบอกว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะเก็บเงิน 20,000 ต่อเดือนให้ได้เนี่ยนะครับคือคุณต้องทำอาชีพที่ 2 อาชีพที่ 3 ด้วยเนาะแต่ realistic ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการที่เราไปพิจารณาครับว่าถ้าสมมติเราอยากจะทำอาชีพที่ 2 เพิ่ม อาชีพที่ 3 อาชีพที่ 4 เรามีเวลาจริงๆไหมเราเหลือเวลาในการพักผ่อนจริงๆไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันทำให้เราเหนื่อยมากจนเกินไป เราอาจจะล้มพับเป้าหมายนี้ไปก็ได้ ซึ่งเวลาที่เรามา recheck แบบนี้ครับจะทำให้เราเห็นจริงๆเนาะว่าเป้าหมายนี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆไหม มันเบียดเบียนเวลาพักผ่อนของเรานะครับมันทำให้เราเนี่ยเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติมันยากเกินไปมันเหนื่อยเกินไปตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำตามเป้าหมายได้ไม่สำเร็จครับและสุดท้ายนะครับตัว T เนาะหรือว่า time bound ก็คือมีกรอบระยะเวลาชัดเจน หลายๆครั้งเวลาที่เราบอกครับว่าเราอยากจะเก็บเงินให้ได้1ล้านนะครับเก็บเงินให้ได้100,000แบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะเก็บเมื่อไหร่ล่ะจะเก็บให้มันสำเร็จเมื่อไหร่ ซึ่งตรงนี้นะครับสมมติเป็นเป้าเล็กๆแล้วกันอย่างเช่นเก็บเงิน 50,000 บาท ตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาที่คุณมีกรอบระยะเวลาชัดเจนเนาะก็คือเงิน 50,000 บาท กับระยะเวลา 1 ปี แบบเนี้ยคุณจะรู้เลยนะครับว่าคุณจะต้องเก็บต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วเวลาที่เราไปพิจารณาร่วมกับตัวบัญชีรายรับรายจ่ายล่วงหน้าของเรา คุณจะเห็นเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสำเร็จจริงๆไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราเห็นทั้ง 5 ข้อนี้เนาะก็คือ SMART ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือตามหลัก SMART นะครับมันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถไปพิจารณาได้ครับว่าเป้าหมายของเราหลาย ๆ เป้าหมายอย่างเช่นปีหน้า ผมบอกว่าผมอยากจะเก็บเงินให้ได้ 3 ล้านเนี่ยแต่พอเรามา recheck นะครับในความ realistic ของเขาในสิ่งที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริง ตามกรอบระยะเวลาของเรา ตามความสามารถในการทำตามเป้าหมายของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเป้าหมายนี้มันอาจจะยังคงอยู่ก็ได้นะ แต่คุณอาจจะซอยออกมาเพื่อทำปีนี้100,000เริ่มจาก 100,000 ก่อน ปีนี้นะครับเริ่มจาก 500,000 ก่อนทำไปเรื่อยๆ เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยเราสามารถไปฮิตเป้าหมายใหญ่ของเราได้จริง ๆ ซึ่งเวลาที่เรามีแบบแผนแบบนี้ที่ชัดเจนเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นโอกาสที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้แบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ก็หวังว่าเทคนิค SMART นี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไร ตั้งแต่สุขภาพนะครับชีวิตหรือเรื่องเงินเนี่ยนะครับคุณน่าจะไปถึงเป้าหมายการเงินได้ตามหลัก SMART นี้ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อน หรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับคลิปหน้านะครับผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ